สวัสดีครับผมนัท LYKN นะครับ
นิสิตคณะศิลปกรรมศาสตร์ชั้นปีที่ สี่ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
สวัสดีครับพงษ์ LYKN ครับ
สวัสดีค่ะ Feeling Benita ค่ะ
สวัสดีค่ะท้องฟ้าอลิชาค่ะ
อ่าวันนี้เนาะแถลงข่าวงานอะไรวันสำคัญเออของเรานี่คืองานนี้เรารับหน้าที่อะไรบ้างเอ่ย
งานนี้นะครับผม รับหน้าที่เป็นกองเชียร์ทีมจุฬาครับผม แน่นอนว่าจุฬาต้องมาแรงแน่นอนครับปีนี้
ขอบพระคุณค่ะ และสำหรับรางวัลชมเชยท่านที่สองนะคะ
ผมเหรอ
นายศิวพัฒน์พุทธานิสิตคณะวิทยาศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ
ผมน่าจะเป็น คนเสิร์ฟน้ำให้กองเชียร์
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ใช่ไหมกองทัพมันต้องเดินด้วยท้องเนาะก็
ใช่
ผมก็เป็นเด็กเสิร์ฟให้เขาแล้วกันครับผม
เดี๋ยวมีแฮชแท็กแบบว่าอะไรนะคนเสิร์ฟน้ำหล่อบอกต่อด้วยหรอกนะ
ลองลองไปหาดูนะครับ อาจจะเจอผม
<laughs>
หรือไม่เจอก็
ส่วนของหนูก็เป็นฝั่งเชียร์เหมือนกันค่ะ ส่งเสียงเอาค่ะ ให้กำลังใจ
โอเคครับ และสำหรับรางวัลชนะเลิศผู้ที่เป็นเจ้าของแบบลายเสื้อ
ของท้องฟ้าก็ งานท้องฟ้าก็น่าจะเสิร์ฟน้ำให้ฟีลลิ่งเหมือนกันค่ะ
ในบาก้าพิงของเราในวันนี้นะครับ
อ๋อ
คอแห้งคอแห้ง
ขอเรียนเชิญ
คอแห้ง
ช่วยเชียร์กับเสิร์ฟ
นางสาวการหทัยขันติยูนิสิตคณะครุศาสตร์ชั้นปีที่ สี่ ครับ
เสียงปรบมือด้วยนะคะ
เชียร์หรือว่าเราทำอะไรกันอีกบ้างไหมคะ
อะไรนะ
อืม ว่างานทำอะไรบ้างนะ
อ๋อ
เราแฟนเชียร์ไปเชียร์ด้วยหรือว่าเราทำ
อ่า
อันนี้ก็คือผู้ที่ออกแบบเสื้อบาก้าพิงที่พวกเราสองคนสวมใส่กันอยู่ตอนนี้นะคะ
จริงๆตอนนี้ยังไม่มีนะครับยังไม่มีแผนว่าจะทำแต่ว่าถ้าเกิดมีโอกาสให้มาลองทำก็อาจจะลองดูฮะ
อ่า
ขอบพระคุณค่ะ ขอขอบคุณผู้ช่วยอธิการบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรปรินทร์เจียรมณีโชติชัย ที่ขึ้นมามอบรางวัลให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลค่ะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสามท่านที่ได้รับรางวัลอีกครั้งหนึ่งด้วยเช่นกันนะคะ
เหมือน เคยมาร่วมงาน
ใช่แล้วครับ
อ๋
ไหมอะไร
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ
อ
สัมภาษณ์ผู้ที่ได้รับรางวัลนิดนึงดีกว่าเนาะเราอยากรู้ว่าอุ้ยทำไม
เคยมาร่วมงานไหม
ถึงมาเป็นลายเสื้อนี้ใช่ครับผมเดี๋ยวนะตรงกลางเลยฮะ
อ๋อไม่ใช่
เอาสนุกกันเองนะอ่ะงานนี้เนาะจริงๆมันเป็นประเพณีมาแบบยาวนานมาก
สวัสดีค่ะขออนุญาตให้ พี่แนะนำตัว
อืม
อะไรเงี้ย
นิดนึงได้ไหมคะ
เราน่าจะไม่เคยร่วมงานแต่ว่าเคยแบบได้ยินที่มาที่ไปยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะชื่อนางสาวกาไทยคันธยูนะคะชื่อเล่นชื่อสปายค่ะ
อืม
เป็นนิสิตชั้นปีที่สี่คณะครุศาสตร์สาขาเทคโนโลยีการศึกษา
คือต้องบอกก่อนเลยว่างานบอลของจุฬาธรรมศาสตร์เป็นงานที่ใหญ่มากๆค่ะ คือหนูเพิ่งปีสองก็เลยยังไม่เคยร่วมงานแต่ว่า
วันนี้ขออนุญาตเรียกพี่สปายได้ไหมคะ
ตั้งแต่อยู่แบบมัธยมก็คือเป็นงานที่โด่งดังมากๆค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพาเหรดหรือว่าเรื่องของคนดังๆหลายคนค่ะที่เข้ามาร่วมงานก็เลย
โอเคขออนุญาตถามพี่สปายนะคะว่าการออกแบบเสื้อบาก้าพิงเนี่ยมีไอเดียหรือว่า inspiration อะไรคะช่วยเล่าให้ฟังนิดนึง
อ่าไอเดียนะคะก็มาจากเศษแก้วนะคะก็เราจะเห็นนะคะเป็น
รู้สึกว่าเป็น เอ่องานที่ภูมิใจค่ะที่ได้มาเป็นส่วนร่วมด้วยค่ะ
อ่ะตัวนี้จะเป็นลายของแก้วนะคะ ก็เป็นเหมือนเศษแก้วที่แตกออกเนาะก็เหมือนกับคอนเซ็ปต์ของเราที่เป็นอ่าการเดินทางที่ไม่มีที่สิ้นสุดหรือว่าจินตนาการที่ไม่มีที่สิ้นสุดใช่ไหมคะก็เหมือนกับเศษแก้วที่มารวมตัวกันเป็น
อ๋อ พ่อผมชอบโมไว้เพราะว่าเหมือนแบบพ่อผมจบจุฬาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยบอกว่า เออ พ่อเคยไปงานบอลนะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เรียกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะตอนแรกเนี่ยเห็นแล้วก็เอ้ยสงสัยเหมือนกันแต่ว่าพอรู้ว่าเป็นเศษแก้วเนี่ยมี story มากๆเลย
อยากให้พงลองไปแบบเอ่อประสบด้วยตัวเองบ้างว่าแบบว่า ประสบการณ์มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
ใช่ครับงั้นอยากรู้ว่าลายนี้เนี่ยมันมีความพิเศษอย่างไรบ้างครับผม
ครับผมตื่นเต้นมากๆใช่
ของผมเองยังไม่เคยไปร่วมงานเลยครับ
อ่าสำหรับลายนี้นะคะก็เป็นลายที่ดูเรียบหรูดูดีมีสไตล์ใช่ไหมคะก็
แต่ว่าเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับจุฬาธรรมศาสตร์อยู่ครับว่ามันเดือดดูเดือดมาก
match กับการแต่งตัวได้ง่ายๆเนาะแล้วก็
โดยเฉพาะขบวนพาเหรดแล้วก็แปลอักษร
ความพิเศษของมันก็คืออ่าการเล่นสีนะคะ
อันนี้ผมอยากดูเป็นพิเศษเลยฮะ
แต่เราไม่เคยไม่เคยแบบว่าไปแบบดูคลิปเก่าๆหรืออะไรมาก่อนเลย
จากสีชมพูเข้มไล่ขึ้นไป อ่าสีชมพูอ่อนนะคะแล้วก็
เคยเห็นตามแบบ
ด้วยความเรียบของมันเนาะก็มันดูก็แบบลง่ตัวอะไรเงี้ยค่ะ
Twitter อะไรอย่างเงี้ยฮะ ใช
ท้องฟ้าก็เคยเห็นแบบเห็นรูป
เสื้อนี้เนี่ยชมส่วน
เก่งมาก
เห็นบรรยากาศกิจกรรมที่ดูแบบน่าสนุกมากๆปีนี้ท้องฟ้าก็เพิ่ง
ตัวใส่แล้วขับผิวมากเลยนะแบบโทนสีคือสุดยอดมากแล้วอีกคำถามหนึ่งค่ะอยากจะรู้ว่าคิดว่าการที่จุฬาเปิดโอกาสให้นิสิตออกแบบลายเสื้อเนี่ยส่งผล
ปีหนึ่งด้วยค่ะเพิ่งเข้าเลยว่าตื่นเต้นมากๆเป็นงานใหญ่งานแรกในมหาลัยเลย
อ่ะอย่างอ่าสองคนเนาะเรามี
ดีอย่างไรบ้างคะ
อ่าก็ส่งผลดีแบบหลายด้านเลยค่ะ
รุ่นพี่อย่างพี่เตพี่อะไรพวกที่เขาแบบว่าเป็นเด็ก
ถ้าเราก็
อ่า
อ่าเป็นการแบบเหมือนเราได้พัฒนาตัวเองเนาะเหมือนการ
ผม พี่เตไม่เคยเล่านะแต่ผมเคยเห็นพี่เตเหมือนเขาถือ
ก้าวข้าม
เป็น
กระทาปะ
แบบ
คาถา
เป็น
อุปสรรคของตัว
มือ
คาถา
เอง
หนึ่ง
ใช่
ว่าแบบอ่ะเราลองประกวดเสื้อดูว่าแบบ
ตึงมากตอนตอนสตาร์ลิมปิกเขาก็ยังถือ
อ่าใช่ใช่
ได้ไม่ได้
มือหนึ่งอยู่แบบ
ใช่ใช่
ยังไงเราก็คือ
โอ้โหเท่
แล้วก็มีพี่
ได้
มาก
พี่เจมเจมี่ด้วย
ได้ลองทำอะค่ะเหมือนแบบเขาเปิดโอกาส
ใช่อ๋อใช่
ที่เป็นดรัม
ให้แล้วเราก็
ใช่ใช่
เมเยอร์ใช่
แค่ลองทำอะไรประมาณนี้
ใช่
เป็นไงบ้างพอแบบเฮ้ยเนี่ยเราถึงคิวเราแล้วเราจะได้ร่วมงานยิ่งใหญ่แบบนี้แล้ว
อยากรู้ว่าพี่สปายใช้เวลาในการดีไซน์แล้วออกแบบเสื้อนี้นานแค่ไหนคะ
จริงๆถ้ามีโอกาสก็อยากไปทำ
เราเบื้องหลังให้ฟังนิดนึง
เอ่อเบื้องหลังใช่ไหมคะก็
หน้าที่เหมือนพี่เตบ้างครับผม
อ๋อ
ตั้งแต่เปิดรับสมัครก็มีการแบบคิดไว้ก่อน
แต่ยังไม่มีใครมาทาบทามผมเหมือนกัน
ติดต่อได้ปะติดต่อ
แต่ว่า
ติดต่อได้นะครับรับ
ได้ปะ
ก็ล้มได้ล้มเลิกความคิดไป
งานครับ
ให้เขาติดต่อเองเลยเราไม่สมัครใช่ไหม
ช่วงหนึ่งเพราะว่าแบบก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าแบบที่เรา
ครับผม
สมัครทางไหนนะครับ
ทำไปแล้วมันจะแบบยังไงบ้างแต่อย่างน้อยก็คือแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปหาดู
เออเราก็ได้ลองทำ
แอบไปถามเคล็ดลับพี่เต
ใช่
ก็
อืม
ระยะเวลามันก็แบบทำมาเรื่อยๆแล้วก็ปรับมาหลายแบบแล้วก็เราก็ได้
เอ้ย
อ๋อ
ส่งไปหลายแบบค่ะตัวนี้ก็เป็น
อุ้ย น่าสนใจนะเนี่ย
อ่าเป็นแบบที่สองที่เราได้ส่งไป
นัดไลแคนจุฬาคทากร
โอ้โหพี่
ก็
มือหนึ่ง
โฮงก็
ตั้งแต่แบบเข้า
เออ
เอ้ย
ช่องสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เดี๋ยวเราสามคนนี้ก็จะเตรียมเสิร์ฟน้ำคทาจุฬากรคนใหม่
เริ่ม
งั้น
ครับผม
อยากให้พี่สปายแบบช่วยแบบ
เป็นกำลังใจให้อย่างเต็มที่ค่ะ
เชิญชวนหน่อยสำหรับถ้าสมมติว่าปีหน้าเนี่ย
อ๋อ
แล้วในส่วนของฟุตบอลอะไรเงี้ยเราแบบว่ามี
มีการออกแบบประกวดเสื้ออีกอยากเชิญชวนให้คนที่มาส่งเสื้อเนี่ยประกวดยังไง
มีเรื่องไหมว่าเอ้ยเดี๋ยวจุฬาเนี่ยเป็นใครนักกีฬานักนักบอลแบบ
อ่าถ้าปีหน้ามีการประกวดเสื้อใช่ไหมคะก็
ตัวเต็งเลย
ต้องต้องบอกก่อนว่าฮงจริงๆแล้วเป็นนักกีฬาของคณะบาซายนะคะ
อ่าอยากให้เราเนี่ยลอง ลองแบบแค่ลองคิดดูก่อนอ่ะ
อุ๊ยเรามีเราเป็นตัวซุ่มหรือเปล่า
เราลองก้าวข้ามความแบบ
ไหนพอนัก
เป็นตัว
สามารถ
บอลไปแล้ว
ซุ่มหรือเปล่า
ของตัวเองหรือว่าทักษะของตัวเองไปก่อน
คือถ้า คือถ้าวันจริงแล้วเห็นเราไปโผล่ในสนามนี่คือไม่ต้องแปลกใจ
เราไม่ต้องคิดว่าเราจะชนะหรือแพ้ เพราะว่าการที่แบบ
ยังไงสิ
ไม่ต้องแปลกใจ
มีรางวัลมาการันตีอ่ะมันเหมือนเป็นการที่แบบแค่แบบ
เป็นเด็กเก็บบอลครับ
อ่
อ๋อ
ลองท้าตัวเองว่าแบบ
า
เฮ้ยเราทำได้นะแต่ว่าสิ่งแรกที่เราทำได้เลยคือเราได้แบบได้ลองทำได้ออกแบบ
ใช่เป็นไพ่ตายเลยจริง
ไม่
เสื้อ
ค่ะ
จริงๆคือถ้าฮงลงก็คือ
ก็เลยแบบอยากอยากเชิญชวนคนที่แบบ
อาจจะไม่สูสีด้วย
ไม่กล้าทำเนาะแบบ
อาจจะกินขาดไปหน่อย
อาจารย์
อาจจะเออ
ออกแบบหรือว่าลอง
ก็จริงก็จริงก็จริง
ไม่พูดดีกว่า
เออไม่อยากจะโม้เลยไม่ค่อยอยากจะโม้เท่าไหร่
ตำแหน่งอะไรคะ
ผมเหรอครับผมตัวสำรองครับ
ได้แล้วครับผมขอบคุณผู้ชนะลายเสื้อของเราในวันนี้มากครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งด้วยคร
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค ผัมปกติผม
บ
นี่ก็คือที่มาของเสื้อของเรานะคะคือเสื้อเนี่ยลำพังก็คือ
ในทีมบาไซใช่ไหมผมจะอยู่เป็นกองกลางอะไรอย่างนี้ ช่วยเพื่อนผมคนหนึ่งที่ตอนนี้ก็น่าจะเป็น
สวยมากอยู่แล้ว แต่ว่าคือพอได้ฟัง story เนี่ยรู้สึกว่ามันแบบโดดเด่นแล้วก็มีสไตล์มากๆเลย
ตัวจริงไม่รู้แต่ว่าน่าจะอยู่ทีมจุฬาเขาเป็นแบบเด็กเก่งมากใช่
ถูกต้องเรียกได้ว่าอย่างที่เราบอกไปเนาะว่าเสื้อบอลในปีนี้
ค่ะ
ใช่
รวมถึง
ใช
ค่ะของจุฬา
เสื้อบอลใน่ทุกๆปีเนี่ย
ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นเหมือนสัญลักษณ์สำคัญเนาะ
ใช
เพ่ราะว่าตั้งแต่เราเข้ามหาลัยตั้งแต่ปีหนึ่งมาอย่างที่บอกไปว่า
ผมเหรอไม่ใช่หมายถึงเพื่อนผมอะเพื่อนผมได้เป็นตัวจริงไม่ใช่ผม
เราไม่มีงานบอลแต่
ค่ะ
ไม่ครับผมเป็นคนอยู่ข้างสนามเชียร์
เราจะเห็นหลายๆคนมีแฟชั่นเสื้อสีชมพู
ใช่ใช่
คือคือไม่ได้ทำอะไรเลย
เสื้อสีชมพูที่เราเสื้องานบอลในแต่ละ
ใช่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ปีซึ่งในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีความแตกต่างมีความหลากหลายและมีความสวยงามที่แตกต่างกันไป
ใช่ค่ะ
ใช่ แล้วคือเป็นเสื้อที่มีเรื่อง
ทีเด็ดของจุฬา
แน่นอนครับว่ามี
ราวเนาะคือเสื้อเนี่ยเราไม่ได้
เรื่องหน้าตา
มีฮงครับ
ออกแบบธรรมดาอยู่แล้วเราต้องมี
อ้าว
นี่
story ค่ะ
ใช่แล้วครับผมซึ่งสำหรับใครที่
มีฮงก็ต้อง ของเด็กจุฬาก็ต้องมีนัดฮะ
อยากได้เสื้อบอลในปีนี้เนาะ
ใช่แล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยครับที่น่ารักอย่างนี้นะครับ
วันนี้ฮะ เรามี Pop Up Store จากแบรนด์ Warrix
ค่ะ
ทุกท่านเนี่ยสามารถซื้อได้ที่บริเวณบูธเลย
ใช่ครับเรา มี มีทีมนักบอลที่บอกเลยว่า
ใช่จะบูธของ Warrix จะอยู่ด้านหน้าเวทีของ
ฝีแข้งยิ่งกว่าเมสซี่ครับผม
โอ้ย
เราตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งต้องขอแอบบอกก่อนว่าภายในงานเนี่ยมีการจัดจำหน่ายแต่ว่าเหลือเพียง ห้าร้อย ตัวเท่านั้น
ใช่แล้วเรามีแค่ห้าร้อยตัวเท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
แค่ห้าร้อยตัวเท่านั้นหมด
อืม
ต้องบอกก่อนว่านักบอลเรา
แล้วหมดเลย
ใช่ถูกต้องอยากได้เนี่ยก็ต้องรีบไปซื้อกันที่บูธของ Warrix ตรงนี้เลยนะคะ
นะคะ import มาจากหลายประเทศมีประสบการณ์มากมายนะคะรวมถึงตั้งใจซ้อมมากๆอยากให้ธรรมศาสตร์นะคะ
ใช่แล้วครับผมหรือว่านอกจาก
ระวังไว้ให้ดี
นี้เนี่ย ยังสามารถสั่งซื้อเนาะเผื่อ
watch out for จุฬานะคะ
นี
ใครซื้อวัน่นี้ไม่ทัน
อ่า
ตอนนี้เราเปิด pre-order อยู่ และสามารถซื้อได้พร้อมกันเราวางขายเสื้อกันในวันที่ สี่ มีนาคมนั่นเอง
แล้วสามารถซื้อได้ที่ไหนบ้างคะพี่โปเต้
ที่แรกเลยฮะทาง Warwick Lifestyle สยามสแควร์ครับผมสยามสแควร์บล็อก I
ก็ฝากติดตามงานฟุตบอลสัมพันธ์ของจุฬาธรรมศาสตร์ด้วยนะครับผม
ซึ่งที่นี่เนี่ยเป็น Lifestyle Clothing Store ใจกลางเมืองของ
ปีนี้ก็ เป็นจัดเป็นปีแรกนะครับหลังจากที่ไม่ได้จัดมาเป็นสี่ปี
Warwick ครับ
ผมบอกเลยว่า
ซึ่งในร้านเนี่ยจะเต็มไปด้วยสินค้าแฟชั่นมากมายหลากหลายคอลเลกชันเลยเนาะเพื่อตอบโจทย์สายแบบว่าแฟชั่นไลฟ์สไตล์
ดูเดือดแน่นอนครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากมานะครับสามารถ ไปซื้อบัตรได้เลยครับที่ไทย Ticketmelon นะครับผมแล้วก็
รวมถึงสาย sportswear
เจอกันที่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมครับผม
ชุดแต่ละชุดเนี่ย
ครับผมไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กจุฬาหรือเป็นเด็กธรรมศาสตร์ก็สามารถมาเข้าร่วมได้นะครับผมมา
ยกระดับดีไซน์ให้เข้ากับ ซึ่งร้านนะฮะจะตั้งอยู่ที่บริเวณ
รับประสบการณ์ใหม่ๆ
ใช่
แบบว่าระหว่างสองมหาลัยนี้นะครับก็มากันเยอะๆนะครับ
สยามสแควร์บล็อก I บริเวณลานกิจกรรมตรงข้ามสยามสแควร์นั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะก็อย่าลืมนะคะซื้อบัตรวันแรกนะคะยี่สิบเอ็ด Ticketmelon นะคะ
ค่ะหรือว่าจะเป็นร้าน Ford Warwick ค่ะซึ่งตั้งอยู่ที่โครงการสเตเดียมวันจุฬาซอย
มาเจอกับพวกเราได้นะคะ
สี่ค่ะ และนอกจากนี้ยังมี The Mall Life Store บางแคที่
โหเราพูด กันไปหมดแล้วเลย
The Mall บางแคชั้นหนึ่งและ Warwick Sport and Lifestyle Shop The Mall บางกะปิที่
ก็อย่าลืมมาเจอพวกเราวันที่ สามสิบเอ็ดมีนานะคะ นอกจากพวกเราเราก็ยังมีแบบว่าคนที่ทุกคนอยากเจออีกหลายๆคนแน่นอนก็
The Mall บางกะปิชั้นหนึ่งค่ะ
นอกจากนี้นะครับยังสามารถสั่งซื้อได้ช่องทางออนไลน์เนาะที่
มาเจอกันค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท วอริกซ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ คือถ้าไปซื้อที่ร้าน